กาลครั้งหนึ่ง เมืองหริภุญไชยรุ่งเรืองด้วยพระนางจามเทวีผู้ปรีชา เมืองนี้เป็นนครของชาวมอญ ผู้มีวัฒนธรรมเจริญ ส่วนที่เชิงดอยสุเทพเป็นแดนของชาวลัวะ มีขุนหลวงวิรังคะเป็นกษัตริย์ผู้เก่งกล้า ยิงหอกยาวที่เรียกว่าเสน้าได้ไกลจนเลื่องลือ วันหนึ่ง ขุนหลวงวิรังคะอยากอภิเษกกับพระนางจามเทวี จึงส่งทูตมาสู่ขอ พระนางรู้ว่าลัวะมีวัฒนธรรมด้อยกว่า จึงผัดผ่อนด้วยเงื่อนไขแปลกๆ ขอให้ขุนหลวงสร้างเจดีย์เหมือนพระธาตุหริภุญไชย และขอให้พุ่งเสน้าให้ตกในเมือง ขุนหลวงพุ่งเสน้าครั้งแรก ตกนอกกำแพงเมืองที่เรียกว่า หนองเสน้า พระนางเริ่มกังวลว่าครั้งต่อไปอาจพุ่งถึงเมือง จึงคิดอุบาย นำเศษผ้าสำหรับผู้หญิงกับใบพลูจิ้มเลือดถวายขุนหลวง เมื่อขุนหลวงนำไปใช้ วิทยาอำนาจก็เสื่อม เมื่อพุ่งเสน้าอีกครั้ง เสน้าตกแค่เชิงดอยสุเทพ ขุนหลวงอับอาย เสื่อมฤทธิ์ จึงหนีจากบ้านเมือง ก่อนสิ้นใจ สั่งให้ฝังศพในที่มองเห็นหริภุญชัยได้ตลอด ขบวนศพหามโลงผ่านเถาไม้เครือเขาหลง ทำให้หลงทางกัน จนสุดท้ายพาโลงศพไปถึงยอดเขาสูงที่มองเห็นเมืองได้ตลอด ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่า ดอยความหลอง